สวัสดีค่ะ ครูแม็ปนิชาพันธ์จิระสรานนท์จากเพจ Sales พัน Hero ค่ะ อย่าเอาอารมณ์ส่วนตัวไปใช้ตอนขายของ ทุกๆคนคะ เชื่อได้ว่าทุกๆคนนะคะ ก็จะมีอารมณ์ส่วนตัว และโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาที่เราไปเจอลูกค้าค่ะ ที่อาจจะมากวนใจเรา ที่เราอาจจะรู้สึกว่าเขานะคะกวนใจเรา แต่อย่างน้อยนะคะ เขาก็เข้ามาเพื่อให้เรานำเสนอขายสินค้าและบริการค่ะ เราต้องขอบคุณเขามากๆ โดยเฉพาะในช่วงเวลาแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ ถ้าหากทุกๆคนสามารถทำได้นะคะ ก็ให้พยายามใส่ใจและมุ่งประเด็นไปที่ความสนใจของลูกค้าและสิ่งที่เราสามารถจะนำเสนอให้กับลูกค้าได้ค่ะ อย่าลืมนะคะ อย่านำอารมณ์ส่วนตัวของเราไปใช้กับลูกค้า แต่ให้นึกถึงสิ่งที่เรากำลังจะนำเสนอให้กับลูกค้า และเชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อมั่นในสินค้าและบริการของตัวเอง แล้วก็ทำให้ตัวเองและลูกค้ามีความสุขให้มากที่สุดนะคะ และคุณก็จะรู้ว่าการขายง่ายนิดเดียวค่ะ